สวัสดีครับ สวัสดีคนรักกาแฟทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่งาน Thailand Coffee Fest 2025 นะครับผมพาชมบูธ Dribber Espresso Machine ครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ วันนี้ที่งานก็คึกครื้นมากนะครับ คนค่อนข้างเยอะเลย เราเอาเครื่อง Dribber Espresso Machine มาตั้ง Standby นะครับผมให้ลูกค้าที่เข้ามาในงานนะครับ สามารถลอง test ลองใช้งานลองสัมผัสสินค้าตัวจริงได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องกันได้เลยนี้เรามีสินค้าอะไรมาจัดจำหน่ายครับ
ก็จะเป็นตัวเครื่องนะคะ เป็น espresso machine นี่เราจะมีคำเรียกของเรานะ คะ
Espresso Machine นะครับ
ใช่ โดยก็จะมีเนี่ยค่ะ เป็นหัวเครื่องชงนะคะแล้วก็เป็นตัวเครื่องสำหรับต้ม
อือฮึ ครับผม คือที่ผมเดินเข้ามานะ ผมสังเกตเห็นว่าแต่ละเครื่องแต่ละหัวเนี่ย
ค่ะ
สีไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือน
สีไม่เหมือนกันเลย
น่ารักมากสีเยอะมากค่ะ
มันคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้นฮะ มันยังไงฮะ
ก็คือตัวเครื่องของเราเนี่ยค่ะ ตัวเครื่อง Dribber เนี่ยเราสามารถ custom สีได้ ใช่ ก็คือตามโค้ดสีเลยว่าเราอยากได้สีสันแบบไหนพาสเทลสีสัน
อ๋อสามารถ adapt case ได้
adapt ได้ใช่แล้วค่ะ
ทั้งตัวหัวชงแล้วก็ตัว
ใช่
Espresso Machine เลยเหรอฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นความแปลกใหม่ของ Espresso Machine อย่างมากนี้อ่ะ
ที่สุด
ผมถามนิดนึง
ค่ะ
ดูจากหน้ามอนิเตอร์เนี่ย ผมเห็นแล้วว่ามันมีเลขหนึ่งมีชื่อเมนูนะครับผม อันนี้คือมันชงได้เมนูเดียวใช่ไหมหรือยังไง
อ่า ไม่ค่ะ คือตัวเนี้ยสามารถชงได้ทั้งหมด 6-7 เมนู สามารถชงได้ทั้งกาแฟแล้วก็ชา
อ่าฮะเดี๋ยวขออนุญาตอ่ะ
เนี่ยค่ะ ลองกดดูได้นะคะ
พี่ก้องพี่ก้องพี่ก้อง ลอง insert มาตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อ pre-tea นี่คืออะไรครับ
อันนี้ค่ะ ปุ่มซ้ายเราสามารถ
pre-tea
pre-tea ก็คือเป็นขั้นตอนของการเตรียมสกัดชา
อ๋อ นี่คือมีชงเมนูชาได้ด้วย
ใช่ค่ะเวลาเมนูชาที่เราชงเนี่ยเราต้องสกัด
อ๋อ ใช่ใช่เพราะว่าชาเนี่ยก่อนที่จะสกัดเนี่ยเขาจะต้องอุ่นก่อนเขาต้อง warm ก่อนเขามีเทคนิคของเขา
ใช่ warm เทคนิคใช่ค่ะค่ะเลย
อ่าฮะมี hot water แล้วก็
ใช่แล้วค่ะ
clean อ๋อเป็นระบบ maintenance อ๋อก็คือมีระบบ maintenance ภายในตัวมันเองด้วย
maintenance อีก 2 เมนู ใช่แล้วค่ะ
คือเราไม่ต้องมาไล่สายรีดน้ำเองอะไรใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องค่ะที่เครื่องนี้เลย
เครื่องทำความสะอาดด้วยตัวมันเอง
ถูกต้อง ตัวนี้นะคะก็ตัว robot บาริสต้า
อ่าฮะ
น่ารักมาก
ผมก็เป็น robot บาริสต้าจากร้าน Spazekof Coffee นะครับที่อยู่ที่นนทบุรีวันนี้เรามาติดตั้งโชว์จัดแสดงให้ดูนะครับถึงนวัตกรรมของเรานะครับผมวันนี้น่าน้องแขนกลนี่เป็นไง
ค่ะ แล้ว นี้
ขอชาเขียวเย็นขอชาเขียวเย็น
เออ
หวานน้อยมากๆผมเป็นคนทาน clean คือเลือกระดับความหวานได้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะมีเลือกระดับความหวานได้เนี่ยค่ะ
อันนี้ก็เป็นระบบลำเลียงแก้วลงมานะครับ เข้าสู่แขนกล แล้วต่อไปนะครับ แขนกลก็ไปที่ shelf ในการเติมน้ำแข็ง
เติมน้ำแข็งค่ะ
โอ้ชาเขียวออกมาทางด้านนี้แล้วครับผม ตอนแรกเป็น shelf ปล่อยในส่วนของชาเขียวต่อมาเป็นนมแล้วก็น้ำร้อนนะครับ
ใช่
น่าทานมากๆ อ๋อ shelf สุดท้ายเป็นเติมนม
Steam
นะครับผม stream
นี่เป็นความน่ารักของน้องแคนนะคะ
น้องแขน โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับน้องแขนครับ
โอเคค่ะ ก็ขอฝากบูธของเรานะคะ Dripper นะคะ
อร่อยมากเลย จากปกติราคา 190,000 บาทนะครับผมลดเหลือเพียง 150,000
109,000 บาทค่ะ
นะครับผมลดไปเลย 40,000 4 วันเท่านั้นกับ Thailand Coffee Fest
ใช่ค่ะ
Dripper Espresso Machine สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ